สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องจิตเชอร์นินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่อบอุ่นใจเซอร์วิสนะคะ อันนี้อะไร อ๋อ มาดูค่ะว่าถึงไหนแล้ว
มี
อันนี้ก็ต้องเอา
ทองน้ำเงินเหลือบ ชมพู
อันนี้เคลือบไว้
เอ๊ะไอ้น้ำเงินแก้ววิเศษอะไรมุกวิเศษ ทองอมดำ ฟ้ามุก โอ้ย
คุยกับใคร อ๋อ อันนี้มันเป็นสีโป๊แล้ว โป๊
เราไปตรงนี้
อืม อันนี้เขาก็ทำไว้
ตรงนี้อย่าโป้ให้หมดเลย
สีโป๊ยานยนต์ โอ้ อันนี้เขารีแล้วเนี่ยเนี่ย เออ หรือว่าของคันนู้น
เออนิดเดียวเองโป้นิดเดียวเอง เก็บเสร็จแล้ว
ของคันไหนวะ
นี่แต่ก่อนช่างทำงานอยู่ไหน
ผมเคยทำงานเกี่ยวกับ
โป๊พระ
พระพุทธรูป
โอ้พระพุทธรูป
ครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่บางบัวทอง
บางบัวทอง เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนอยู่นี่ครับบุรีรัมย์นี่ครับ
คนบุรีรัมย์
หลานเท่าแก่
ฮะ
หลานเท่าแก่
โอ้ร้าน อืม เป็นร้าน
โป๊
ช่างอ้วนครับช่างอ้วน ช่างเก็บตรงนี้ผมหน่อยด้วย
นะครับ
รอยนี่ไหน
เยามีเจียเจียว ครับ
อืม เฮ้ยได้อะไรสีสนิม โอ้ คันนี้ โอ้ มันจะขับได้อยู่ใช่ไหม แต่สวยนะ ถ้าทำสีออกมาน่ะ เอาอุ้ย ตกหลุม อันนี้น่าจะไม่รู้เป็นดาวของของคันไหนนะ เพราะว่าเห็นสามอันแล้ว น่าจะไม่ใช่ของเรา ฝั่งนี้โป๊เสร็จน่าจะเสร็จแล้ว ของ โป๊ปุ๊บมันก็แห้งเลย เก็บให้หมดนะคะทุกรายละเอียด อันนี้คืออะไร ครีมอะไร ตรงนี้ก็โป๊ โอ้ ข้างล่างก็โป๊ โป๊โป๊ โป๊หมดเลย โคตรสูง เดี๋ยวนะลองไปยืนดูสิว่าดูอยู่ตรงไหนของรถ อยู่ตรงนี้ น่าจะใกล้ได้ทำสี เพราะว่าคันสีเหลือบเสร็จแล้ว สีเอฟเฟกต์ โอ้โห นิดๆก็เก็บให้หมดเลย อันนี้เรามาดูช่างทำงานเนาะ หลังจากโรงเรียนปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมตั้งสองวันนะคะ เปิดเทอมวันจันทร์
ตอนนี้ผมสั่งแต่งเนื้อนะครับ เป็น เตาไฟด้านบนครับ ก็ ตรงกลาง ไม่แน่ใจว่าเขาใส่อะไร ไม่ใส่ครับ
ตรงนี้ ช่างทำใหม่นะ
คือตรงนี้ก็ดูแนว
ปีที่แล้ว
รถไฟ
ยังไม่มีหลังคา
ว่า
ต้องขยายเพราะว่าลูกค้าเยอะ
ในเรื่องไฟไม่ได้ทำ แต่รถไฟ
บ่นอะไรคนเดียว นี่
ไปดู
คันนี้สวย
เพื่อ
มันขับไม่ได้ รถเยอะ เดี๋ยวพาไปดูคันนู้นดีกว่า สีเอฟเฟกต์ โอ้ วันนี้เห็นมีช่างแค่สองคน นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้ลูกค้าให้ส่งรูปไปให้ดู
อ่า
วันนี้ค้นหาอยู่หายหมดแล้วรูปเก่า
สี โอ้ย เงาตาแตก นี่ สวยนะ สีเนี้ย สวยค่ะ สวย มันมี โอ้ หลายสีมากเลยอะ มันมอง พอมันเจอแดด มันเห็นเป็นสีน้ำตาล น้ำตาล อันนี้คือแดดนะคะ น้ำตาล แล้วไล่มาเป็นแบบออกแดงแดง แดงวาย แล้วก็มาเป็นเฉดม่วง ม่วง แล้วก็มาฟ้า ฟ้าก็มาเขียว เขียวแบบ เขียวอะไรอะ เขียวหัวเป็ด เนี่ย ไม่รู้เขาเรียกเขียวอะไร น่าจะเขียวหัวเป็ดแหละ แล้วก็เหลือบๆกัน แต่ถ้าไม่เจอแดด มันจะเห็นเป็นสี ม่วง ฟ้า เขียว พอเจอแดดก็กลายเป็นอีกสีหนึ่ง นี่คือเป็นที่มาของคำว่าสีเอฟเฟกต์ โอ้ ดูถังน้ำมันคันนี้ดิ เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า เออ นี่ของอู่ชายใหญ่นะคะ เสร็จเรียบร้อย อืม มีจอด้วย อุ้ย เปิดได้ โอ้ เบาะฝั่งคนขับสวยแล้ว อึบ แอบเปิด สีนี้ก็สวยนะคะ เผื่อใครสนใจอ่ะจะทำสีรถเนาะ สีนี้ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะคะ แต่ สีจะค่อนข้างแพง สีเอฟเฟกต์ลิตรละประมาณ แปดพัน โอ้ รถเยอะ เอ่อ เจ้ายักษ์ก็ กำลังโป๊อยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์นิดนึง เพราะว่าโป๊ แฮ่ อันนี้ขับมาแบบสี่ล้อ แต่มันไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่อันตรายใช่ไหมคะ อันนี้รถสี่ล้อนะ ไม่ใช่รถหกล้อ เอ้ย ไปล้างรถมาเมื่อเช้า แตกเลยไหม สี เด็กล้างรถถอยชน แต่ก็ไม่ได้อะไรค่ะ เพราะว่ามันนิดหน่อย เขาก็น่าจะโดนด่าเยอะอยู่แหละ น่าจะโดน จากเจ้าของ ร้านล้างรถ น่าจะ โดนชุดใหญ่เลยแหละ ก็เลยไม่ ขี้เกียจอะไร สงสารเขาด้วย แต่รถอีกคน หนึ่งน่าจะเขาเรียกประกันมาอยู่อะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้อยู่ ฟังละ ของมังกร ไอ้ช่างก็ทำงาน เราไปดูเจ้ายักษ์กันต่อ ไม่ได้อะไรค่ะ เพราะว่าสงสารเขาด้วย ทำงานก็ได้ <laughs> วันละไม่กี่บาทเนาะ แล้วขับรถลูกค้าไปชนอีก น่าจะโดนเยอะ คิดว่านะคะ โอ้ คันนี้มันโตโยต้านี่ว่ะ เดี๋ยวไว้จะพามาดู ความคืบหน้าต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อุ้ยลมพัดเย็นสบายมาก นี่ค่ะ ช่างกำลังโป๊อยู่นะ โอเคค่ะ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า